สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ค่ะ สี่สามห้า รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ คุณแม่จะต้องจำรหัสตัวเลข สาม หลักนี้นะคะ สี่สามห้า เวลาโทรมาสั่งหรือไลน์มาสั่งแจ้งรหัส สี่สามห้า นะคะ จะเป็นงานเสื้อลูกไม้ตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่ตัวนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ถ้าจะไลน์มาสั่ง แอดไลน์ ไอ ดี นี้นะคะ เป็นตัวแอดนำหน้าค่ะ และก็ วี ไอ พี เอ วิภาค่ะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ หรือถ้าจะโทรมาสั่งก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทร สอง เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะสำหรับงานตัวนี้ สี่สามห้า ค่ะ งานตัวนี้จะเป็นเสื้อลูกไม้ เป็นงาน พรีออเดอร์ สั่งตัดตามออเดอร์ตามคำสั่งของคุณแม่ไม่มีพร้อมส่งนะคะ งานเสื้อลูกไม้ไม่มีพร้อมส่ง เราจะมีผ้าไว้นะคะ น้ำส้มจะมีสต็อกผ้าไว้ ก็เราก็จะรับออเดอร์นะคะ คุณแม่แจ้งไซส์มา เดี๋ยวก็จะตัดตามให้ตามคิว รอคิวไม่นานค่ะ ช่วงนี้คิวไม่นานจริงๆค่ะ ประมาณ ห้า วัน เจ็ด วัน ทีนี้ก็แล้วแต่ แต่คิวที่สั่งมาในช่วงนั้นๆ ก็ยังไงก็สอบถามคิวกับคนรับงานได้อีกทีนึงนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คืนวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์วันนี้นะคะ น้ำส้มจะลงเสื้อลูกไม้อย่างเดียวเลยค่ะ สองรุ่นนะคะ วันนี้จะเป็นงานเสื้อลูกไม้นะคะ สองรุ่นเป็นงานลูกไม้ออกงานอย่างเดียวเลยค่ะ สองรุ่น ก็จะมีรุ่นนี้ สี่สามห้า และเดี๋ยวก็จะมี สี่สามหก อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประเภทใยบวบเหมือนกัน แล้วก็แบบต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวลองรับชมดูค่ะ ก็คุณแม่ขาเวลาจะสั่งตัดสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่รู้ไซส์นะคะ รบกวนคุณแม่วัดอกเอวแล้วก็สะโพกนะคะ เป็นนิ้วไม่ต้องเผื่อนะคะ มีปัญหาส่วนไหน เช่นเป็นคนเอ่อมีแบบช่วงนี้ค่ะ มีรักแร้ มีต้นแขนใหญ่ หรือว่ามีปัญหาส่วนไหนเนี่ย แจ้งได้เลยนะคะ ก็ถ้าเป็นงานที่ปรับแก้ไซส์ตามไซส์ของคุณแม่เฉพาะเลยเนี่ย ขออนุญาตไม่มีปลายทางนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์มาตรฐานก็คืออาจจะเป็น สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ เนี่ย ก็คือราคานี้มีเก็บปลายทางนะคะ สับตัวนี้ค่ะ งานลูกไม้ สี่สามห้า นะคะ ก็คือตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้นะคะ ต้องบอกว่าลูกไม้สวยมากนะคะ งานตัวนี้เนี่ยบอกราคาก่อนเนาะ ไซส์ปกติค่ะ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ นะคะ ห้า ไซส์นี้ค่ะ สามหก จนถึง สี่สิบสี่ สามสิบหก จนถึง สี่สิบสี่ นะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้า สี่สิบหก สี่สิบแปด ขึ้นไปจะมีค่าผ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบแล้วก็เนื้อผ้ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับแบบตัวนี้ค่ะ วันนี้น้ำส้มใส่ไซส์ สามสิบแปด นะคะ คุณแม่อาจจะดูหลวมๆนิดนึง ช่วงนี้อาจจะอาจจะเป็นตัวส้มเองที่ตัวเล็กลง จริงๆแล้วเนี่ยเสื้อลูกไม้นะคะ จะต้องเป็นอกจริงเท่าไหร่บวกสองนิ้วเป็นไซส์เสื้อจะกำลังดีกำลังสวยเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอกจริง สามสิบแปด เสื้อลูกไม้ควรจะใส่พอดีตัวถึงจะสวยค่ะ ก็คือใส่ สี่สิบ เนาะบวกสองนิ้วค่ะ แต่ว่า น้ำส้มเนี่ยจริงๆแล้วปกติอะอกจริงก็สามสิบสามค่ะก็คือน่าจะใส่เต็มที่ก็คือสามสิบหกอะไรอย่างเงี้ยเออกำลังดีแต่วันนี้ใส่สามสิบแปดแล้วคือช่วงนี้อาจจะผอมลงด้วยก็เลยอาจจะดูหลวมๆเหลือๆเนาะยังไงคุณแม่ลองดูเป็นแบบว่าเออเป็นทรงคร่าวๆดูค่ะแต่ว่าถ้ามันเป็นไซส์คุณแม่เลยอะรับรองว่าสวยแล้วก็คือพอดีตัวเลยนะคะเริ่มเลยดีกว่างานค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นงานที่ต้องบอกว่าจำรหัสไม่ได้อันเดิมคือขายดีมากแล้วลูกค้าโทรมาทุกวันจะเป็นคอวีปีนหลังน้อยๆค่ะนี่ค่ะคอจะเป็นคอนี้เป็นคอวีลูกค้าร้านลูกไม้วิภาหลายคนบอกว่าคอกลมปาดมีเยอะแล้วนะคะคอวีบ้างอ่ะอันนี้จะเป็นงานคอวีค่ะคุณแม่คะงานตัวนี้เป็นคอวีไม่ใส่เครื่องประดับมาเพราะว่าอยากให้เห็นรูปแบบผ้าแล้วก็รูปแบบเสื้อแบบชัดๆที่สุดจะได้ไม่มีอะไรมาเกะกะนะคะแต่น้ำส้มอ่ะเออเป็นคนชอบแบบว่าชอบแต่งตัวเนาะถ้าเป็นส้มใส่นะคะก็อาจจะมีเข็มกลัด นะหรือไม่ก็แบบเป็นสร้อยคออันนี้ใส่สวยเลยค่ะใส่ออกงานค่ะคุณแม่คะก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นคอวีนะคะแล้วก็ด้านหลังจะคือจะเห็นว่ามันน้องเขาจะตั้งขึ้นเล็กน้อยจะปีนขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่ได้แบบเยอะรำคาญใส่ยากไม่เลยตัวนี้ใส่ง่ายนะคะและข้อดีของคอวีตัวนี้ค่ะก็คือทำให้คอเนี่ยเสมือนว่าคอยาวขึ้นค่ะคอเนี่ยอ่ะก็จะดูยาวขึ้นดูระหงขึ้นดูสง่าขึ้นดูสวยขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคอวีนะคะอ่ะอันนี้เป็นคอขายดีของเราเลยค่ะต่อมานะคะในส่วนของแขนค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นแขนต่อระฆังใหญ่นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราส้มใส่ไม้นิดนึงนะคะคุณแม่คะอ่ะแขนนะคะตัวนี้นะคะความยาวแขนอยู่ที่ประมาณสามส่วนค่ะก็คือเลยข้อศอกลงมาเป็นสามส่วนแก่ๆนึงนะคะก็คือจะประมาณนี้นะคะสำหรับแขนนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นต่อระฆังนะคะปลายแขนแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยให้ผ้าไปแบบไม่ต้องกลัวเปลืองไม่กลัวงกไม่ห่วงผ้าเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้ดูเวอร์เกินค่ะไม่ได้ดูเวอร์เกินแล้วก็แบบไม่ได้ดูแบบอลังเกินจนใส่ยากอะไรอย่างนี้ไม่ค่ะก็คือประมาณนี้ถ้าเล็กกว่านี้มันก็จะแบบดูน้อยไปดูห่วงผ้าดูประหยัดผ้าไม่อ่ะอันนี้คือปรับ pattern มาให้แบบตรงส้มว่ามันกำลังพอดีนะคะไม่ใหญ่เกินถ้าใหญ่เนี่ยมันต้องยาวใหญ่ขนาดนี้เนาะอันนี้คือถ้าเล็กเกินเนี่ยมันก็จะไปดูมีเท่านี้เออมันก็จะดูแบบเปลืองผ้าไปหน่อยไหมไม่อ่ะอันนี้นะคะให้มากำลังสวยเลยค่ะเวลาใส่ค่ะก็คือนี่สองแขนก็จะดูประมาณนี้นะคะ มีช่องว่างให้เหลือใส่กำไลหรือว่าแบบว่านาฬิกานาฬิกานะคะแหวนเหวนตกแต่งช่วงบริเวณนี้ค่ะใส่ออกมาแล้วกำลังดูสวยเลยนะคะเวลายืนถ่ายรูปก็กำลังดูดีเลยค่ะนี่นะคะอ่ะสำหรับแขนเรานะคะตัวนี้เป็นแขนที่ใส่ได้ง่ายๆแล้วก็เป็นแขนที่แบบว่าเป็นแบบ timeless ค่ะคือตลอดกาลเลยนะคะสำหรับแขนนี้นะคะก็มีการปรับปรุง pattern เพื่อให้เหมาะกับว่าเออใส่แล้วแบบดูสวยนะด้านข้างนะก็คือจะเป็นอันนี้อย่างที่บอกไปไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินกำลังดูดีค่ะแต่แขนนี้ ผู้หญิงผู้หญิงยังไงก็ใส่รอดใส่สวยค่ะ ไม่ว่าจะแบบยกมือเนี่ยค่ะท่าไหนอะไรยังไงค่ะแขนนี้สวยและคอนี้สวยนะคะสำหรับตรงตัวเสื้อนะคะ ตรงตัวเสื้อตัวนี้ค่ะ จะเห็นว่าอย่างที่น้ำส้มบอกไปว่าน้ำส้มอะผอมกว่าเสื้อเยอะมากนะคะ แต่มันยังคงมีความแบบช้อนเอว มีความโค้งตรงเอวค่ะคุณแม่ค่ะ เขาเป็นทรงเสื้อของเขาเลย อันนี้คือไม่ได้รัดรูปส้มแล้วโค้งมาตามตัวส้มนะ อันนี้คือเสื้อเราค่ะ มีการช้อนเอวให้เล็กน้อยนะคะ จะสังเกตเห็นช่วงเอวเนี่ยมันจะมีการเว้าขึ้นไปแบบนี้ เว้าแบบนี้เห็นไหมคะ มันมีการเว้าๆลงไปแบบนี้ อ่ะ จะทำให้เราดูมีอก มีเอว มีสะโพก แต่ก็ยังคงแบบว่าใส่สบายและไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ งานตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำส้มเอาให้ดูในไม้ อุ้ยตาย เอาให้ดูในไม้นะคะ ช่วงตัวเสื้อนะคะ คุณแม่ขางานตัวนี้ของเราจะมีเส้นคัดนะคะ นอกจากด้านข้างตรงบริเวณเอวจะคือจะช้อนเอวให้แล้วในส่วนของตรงตัวเสื้อเนาะ เสื้อเราก็คือมีเส้นคัดให้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นงานเข้ารูปสวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นคัดด้านหน้านะคะสำหรับงานด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นซิปยาวตลอดทั้งหลังเลยนะคะ ใส่ได้สะดวกสบายแน่นอน ทีนี้นะคะ รูปแบบเรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาดูเนื้อผ้ากันค่ะ งานตัวนี้นะคะ บอกราคาตั้งแต่แรกไม่รู้ใครออกคลิปไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ถูกมากสำหรับงานผ้าตัวนี้ งานผ้าตัวนี้คืองานผ้าเกาหลี เมทัลลิก สอดสอดได้สอดดิ้นเมทัลลิก และก็มีเลื่อมด้วยนะคะ ซึ่งปกติถ้าเป็นลูกค้าร้านลูกไม้พาที่ติดตามกันมายาวนานจะรู้ว่างานผ้าเกาหลีของเราค่ะ ปกติราคามันจะขึ้น สองพัน กว่าทั้งหมดเลย สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ทั้งหมดเลย แต่ว่าช่วงนี้คุณแม่ค่ะ อาจจะเงียบๆนิดนึงเนาะ พูดตรงๆเลยค่ะ ก็มาอ้อนแล้วนะคะ อ่ะ งานผ้าสวยขนาดนี้น้ำส้มลดราคาให้เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อย่างที่บอกไปพูดจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าติดตามกันมายาวนานจริงๆจะรู้ว่าราคาปกติอะมันขึ้น สองพันสามร้อย ไปแล้วนะคะ ขนาดนั้นเราก็ขายถูกแล้วนะ ยังขึ้นไป สองพันสามร้อย เลย แต่ช่วงนี้คุณแม่ค่ะมาอ้อนสุดๆเลย อ่ะ ลดราคาให้เหลือแค่ไม่ถึง สองพัน นะคะสำหรับไซส์ปกตินะ อยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ได้งานเกาหลี ได้งานผ้าเกาหลีค่ะ ลายจะเป็นลายนี้หลายคนตามหาค่ะ ก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนแบบนิดหน่อย แต่ลายยังคงเป็นลายนี้ ลายนี้คล้ายๆกับว่าลายแบบว่าลายฝรั่งเศสเลยนะคะ น้องคือจะแบบดูหรูหรา ดูสวยหวานด้วยความที่เขาเป็นดอกแล้วคือมีความแบบมีความโค้งอ่อนช้อยเนาะ มันจะดูทั้งสวยหวานและก็หรูหราเลยนะคะ เหมาะกับผ้าออกงานสุดๆ แล้วก็คือเป็นงานเกาหลีนะ แล้วก็คือมีอ่ะวิงวิงเนี่ยเห็นในคลิปเลยนะคะ วิงวิงก็คือมีเลื่อมอยู่แล้วนะคะ งานตัวนี้เนื้อผ้าจะเป็นผ้าอันนี้ค่ะ เป็นบุหงา บุหงาตะข่ายลักษณะนี้นะ และคือตัวเขาคือมีมีเลื่อมนะคะ มีเลื่อมอ่ะ ในกลมๆแบบนี้ค่ะเนี่ยคือจะมีเลื่อมและก็คือในลายดอกที่เห็นค่ะคือน้องคือจะมีแบบเมทัลลิกสอดดิ้นเงินเมทัลลิกในลายคือทั้งเลื่อมทั้งดิ้นเงินวิ้งตาแตกวิ้งสุดๆวิ้งสวยมากนะคะจริงๆสีที่เห็นชัดก็คือน่าจะเป็นสีเขียวสีตัวที่เปิดคลิปนะคะเพราะสีเปิดตัวที่เปิดคลิปเนี่ยมันเป็นสีเข้มเนาะมันจะเห็นมันจะเห็นเลื่อมชัดมันจะเห็นดิ้นชัดนะคะจากตัวนี้คุณแม่ค่ะเวลาใส่ออกมาเต็มๆตัวแล้วลายน้องจะดูหรูหรามากลายสวยมากและคือตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใส่เครื่องประดับโชว์สุดๆค่ะสวยมากเนาะเวลาออกงานค่ะนี่นะคะอ่าทีนี้อยากให้เห็นลายมากเลยแต่เดี๋ยวพยายามจะหาสีเข้มๆสีเข้มๆให้ดูว่ามันจะได้เห็นแบบเห็นสีชัดเนาะ สีนี้ อ่ะอันนี้นะคะนี่เห็นไหมคะเนี่ยจะมีการแบบว่าวิ้งวิ้งนะคะมีเลื่อมนะคะแล้วก็คือที่เห็นวิงวิงเนี่ยคือเป็นเลื่อมนะคะแล้วก็คือดิ้นเงินเมทัลลิกก็คือสอดเนี่ยค่ะอ่ะอันนี้สีนี้จะเห็นชัดสีนี้คือสอดไปตามลายเขาเนี่ยค่ะเนี่ยสอดไปตามลายเขาก็คือมีทั้งมีทั้งวิงเลื่อมและก็คือมีดิ้นเงินเมทัลลิกคุณแม่ค่ะลายสวยมากนะคะด้านหน้าจะเห็นเป็นลายนี้เนาะแล้วก็คือด้านหลังก็คือจะได้เป็นลายนี้ลายเดียวกันค่ะลายเดียวกันเห็นแบบว่าโชว์เนื้อผ้าให้เต็มๆแบบนี้นะคะงานตกแต่งยังมีให้นะคะก็คือตรงนี้ก็คืองานเซาะลูกไม้นะคะตกแต่งเก็บรอยตะเข็บเย็บให้เรียบร้อยเนียนๆแบบนี้นะคะทีนี้ด้านในค่ะงานพรีเมียมแบบนี้งานเกาหลีส่วนมากเราก็คือซับในจะอัดกาวให้นะคะ ซับในด้านในซับในอัดกาวให้นะคะซับในอัดกาวให้และก็คือตรงบริเวณผ้าลูกไม้ที่สัมผัสกับผิวลูกค้าทุกตัวเลยทั้งตัวเลยนะคะก็คือจะมีการรองผ้าตาข่ายสีเดียวกันกับผ้าลูกไม้ให้แบบนี้ทั้งตัวเลยนะนะคะอ่ะเนื้อผ้าเสร็จแล้วรูปแบบเสร็จแล้วราคาเรียบร้อยแล้วถึงสีกันบ้างค่ะสีรุ่นนี้คุณแม่ค่ะจะมีทั้งหมดห้าสีเนาะก็คือเป็นสีที่คัดออกมาแล้วว่าสวยแปลกสวยออกงาน สีแรกนะคะปกติจำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวเองใส่สีเขียวมาเปิดคลิปบ่อยไหมนะคะแต่สีนี้น้ำส้มชอบนะคะน้องเป็นสีเขียวค่ะนี่คุณแม่น้ำส้มจะยืนนิ่งๆให้ดูบอกแล้วว่าสวยลายสวยแล้วคือพอมันเป็นสีเข้มมันจะเห็นวิงวิงชัดมากอันนี้คือสีเขียวค่ะของจริงมันจะเป็นคล้ายๆแบบเขียว turquoise ประมาณนั้นไม่รู้จะนิยามประมาณไหนคืออันนั้นเลยมันไม่ใช่เขียวแบบว่าเขียวแบบเขียวใบไม้อะไรขนาดนั้นนะมันเป็นเขียวมันเขียวอมฟ้าแล้วมันคือดูสวยดูแพงมากนี่ค่ะถ้ามันเป็นไซส์พอดีเนาะมันจะพอดีตัวกว่านี้แล้วมันจะสวยค่ะอย่างที่บอกช่วงนี้ผอมคุณแม่ใส่สามแปดหลวมเหลือเลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นสีเขียวนะคะก็ลองดูรูปแบบนะคะแบบดูคอดูแขนได้เนาะนะคะแล้วก็ดูลายค่ะอันนี้สีเขียวค่ะสวยมากเนาะใครมีสีชมพูเยอะแล้วสีนี้สวยนะสีนี้สวยจริงๆแล้วก็ดูแพงจริงๆมันเหมาะกับผ้าราคาแพงค่ะเนี่ย สีนี้ไปเลยนะคะอ่ะทีนี้ห้าสีมีอะไรบ้างเขียวไปแล้วค่ะต่อมาสีที่ขายดีมากสำหรับงานลูกไม้ไม่พ้นสีหมากค่ะตัวนี้คุณแม่ขาสีหมากนะคะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวน้ำส้มใส่ให้ดูทุกสีคลิปลูกไม้จะยาวนิดนึงนะพอจะพูดเยอะนิดนึงค่ะก็คือจะต้องอธิบายให้ละเอียดนิดนึงนะอันนี้จะเป็นสีหมากนะคะสีนี้จะเป็นสีหมากสีหมากมันจะต่างกับชมพูนะเดี๋ยวมันจะคล้ายกันเดี๋ยวให้เทียบดีกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้จะมีสีชมพูด้วยนะคะรุ่นนี้ก็คือเป็นเสื้อลูกไม้ออกงานเนาะแม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวเจ้าภาพงานบวชทั้งหลายคนได้รับการ์ดไปงานแต่งงานเลี้ยงคุณแม่ขาอาสีชมพูไม่พลาดที่จะทำมาให้นะคะตัวนี้เป็นสีชมพูแต่อย่างที่บอกว่าน้องเป็นผ้าแพงเพราะฉะนั้นสีที่เขาย้อมออกมาค่ะจะดูหรูดูแพงไปตามผ้านะไม่ใช่ชมพูแบ๊วๆแบบเด็กไม่ใช่ชมพูหวานแบบเปรี้ยนเด็กไม่ค่ะชมพูสวยค่ะแล้วก็คืองานเราซับในเราอัดกาวให้ด้วยเพราะฉะนั้นเสื้อคืออยู่ในไม้ยัง firm อยู่ทรงสวยแล้วก็คือสีคมชัดลายดอกสวยแบบนี้เลยนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวน้องเทียบให้ดูนะคะ สีอันนี้นะคะสีเข้มกว่าตัวนี้จะเป็นสีหมากเขาจะเป็นแบบว่าเป็นสีหมากคุณแม่ค่ะเป็นสีแบบว่าส้มๆหมากๆเนาะอันนี้คือสีขายดีมากของงานเสื้อลูกไม้เลยนะคะ อืมแล้วก็อันนี้สีชมพูนะคะเทียบให้ดูถ้าจะไปออกงานนะคะงานแต่งอยากได้ความหวานอ่ะรับชมพูนะคะอยากได้สีหมากสีที่ขายดีจริงๆเพราะว่าแบบ มันสวยแล้วมันดูแพงอ่ะสีหมากค่ะทีนี้มันจะมีอีกสีหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันใกล้กันจริงๆนั่นก็คือจะเป็นสีน้ำตาลนูดแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเทียบให้ดูนะคะว่าอีกสีหนึ่งที่มันแบบว่ามันสวยแล้วมันก็อาจจะดูใกล้กันถ้าแบบว่ามองคนละทีเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าแบบว่ามันคนละสีกันนะอ่ะอันนี้คือสีน้ำตาลนูดนะคะตัวนี้คือสีน้ำตาลนูดนะคะคือเขาจะไม่ถึงกับเป็นน้ำตาลเข้มๆแต่ว่ามันมันเข้มกว่าสีเนื้อมันเข้มกว่าสีเนื้อค่ะ ของจริงจะเข้มกว่าสีเนื้อนะคะไม่ได้ไม่ได้อ่อนมากนะคะก็เลยไม่ได้เรียกว่าเนื้อนะคะเรียกน้ำตาลนูดเดี๋ยวนะส้มไปเปลี่ยนให้ดูแต่ทางนี้อยากให้เทียบสีนะคะเฉดพวกนี้จะคือใกล้กันนะคะเดี๋ยวส้มจะอธิบายให้ละเอียดละเอียดเนาะอาจต้องเทียบกันแบบนี้จะได้เห็นสีชัดๆอันนี้ชมพู ตรงกลางเป็นหมากและอันนี้เป็นน้ำตาลนูดนะคะเป็นเฉดน้ำตาลนูดอันนี้ก็สวยผู้ดีค่ะใส่ได้ทุกงานเก็บไว้ใส่ได้เรื่อยๆเลยและแมทง่ายทั้งสามสีนี้ใกล้เคียงกันก็เลยเอามาเทียบให้ดูนะชมพูค่ะหมากค่ะและน้ำตาลนูดค่ะและสีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสีเทาเงินสว่างค่ะเทาส่วนมากที่เอามาทำเป็นลูกไม้ให้เออเป็นงานลูกไม้ออกงานให้จะไม่มีเทาเข้มเทามืดเทาดำไม่จะเป็นเทาเฉดนี้อันนี้ไม่ใช่ขาวนะคะในกล้องอาจจะดูสว่างนิดนึงอันนี้คือน้องจะเป็นสีเทาเงินสว่างนะคะจะเป็นสีเทาที่แบบว่าสว่างมากๆเกือบขาวเลยอ่ะพูดอย่างนั้นเลยนะคะน้องจะเป็นสีเทาเงินสว่างนะคะแบบโอ้ยสี สีนางฟ้ามาก นะคะอ่ะสีนี้ก็ขายดีค่ะถ้าใครตามลูกไม้วิภาจะรู้เนาะว่าสีพวกนี้เป็นสียอดฮิตขายดีของร้านจริงๆไม่ว่าจะเป็นสีหมากสีเทาเงินสว่างเนี่ยเราขายดีจริงๆค่ะนะคะอันนี้เทาเงินสว่างนะคะแมทง่ายแน่นอนไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะสำหรับตัวนี้ทุกตัวเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้ดูนะคะโอเค สีเขียวค่ะ แขนนะคะนี่สวยมากๆนะคะถือกระโปรงกระเป๋านะคะไม่ว่าจะทำท่าทางอะไรเวลาไปถ่ายลงถ่ายรูปออกงานสวยหมดนะคะยกมงยกมือเนี่ยสวยมากเลยนะคะแขนเรานะคะแล้วก็เสื้อนะคะตัวเสื้อนี่ค่ะสีเขียวค่ะ ลูกไม้ตัวนี้นะคะรหัสสี่ร้อยสามสิบห้าค่ะสี่สามห้ารหัสด้านบนซ้ายมือนะคะสีที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้เป็นสีเทาเงินสว่างค่ะคุณแม่คะเทาเงินสว่างไม่ใช่ขาวเนาะไม่ใช่ขาวมันมันเป็นเทาที่แบบสว่างมากๆเกือบจะขาวค่ะก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดเยอะในส่วนของแบบแล้วก็ลายเนาะพูดแต่สีเลยค่ะเพราะว่าพูดแบบกับลายไปเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะคะคุณแม่สามารถกอคลิปได้นะถ้าอันไหนรู้สึกว่าเออรู้แล้วนะคะก็กอไปกอมาลองเทียบดูเลยค่ะลองเทียบสีได้เลยนะคะแต่ลูกไม้เนี่ยจะขอพูดเยอะนิดนึงค่ะอ่ะอันนี้จะเป็นสีเทาเงินนะคะลายคมชัดมากคุณแม่ขางานตัวนี้เป็นงานบุหงาบุหงาลักษณะบุหงาเขาจะเป็นงานผ้าตะข่ายแบบนี้เนาะอันนี้ไม่ใช่ใยบวบนะคะใส่สบายกว่าใยบวบและมีวิ้งมีเรื่องเหมือนกันค่ะคุณแม่ค่ะใยบวบเขาจะมีความเป็นแบบเป็นใยๆเป็นเยื่อๆนะอันนี้จะเป็นบุหงาตาข่ายนะคะงานจะผ้าเนี่ยในส่วนของตัวผ้าจะเป็นผ้านำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะส่วนเอ่อการตัดเย็บเราทำเองนะคะร้านลูกไม้พาตัดเย็บทำเองค่ะงานตัวนี้อ่ะคุณแม่ดูอย่าดูทรงอย่าดูแบบความหลวมเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปน้ำส้มผอมลงค่ะคุณแม่ค่ะอ่ะนะคะตัวนี้สีเทาเงินสว่างแมทกับกระโปรงสีอะไรก็เข้าแมทง่ายมากๆสำหรับสีนี้นะคะจะพยายามยืนให้ดูสีนะจะได้มีเวลาพิจารณากันค่ะว่าชอบสีนี้ไหมนะเอาเดี๋ยวติดไมค์ก่อนดีกว่าเห็นคอไปเยอะแล้วนะคะอ่ะตัวนี้นะคะสีเทาเงินสว่างไม่ว่าด้านล่างจะเป็นผ้าถุงสีอะไรนะแทบจะแมทกับตัวนี้ได้แน่นอนและตัวนี้ออกงานได้ทุกงานเลยค่ะสีเทาเงินสว่างเนี่ยเปลี่ยนไปตามธีมด้านล่างเลยเนาะอันนี้แอบพูดเฉยๆนะถ้าสมมติว่าอ่ะธีมวันนี้สีชมพูคุณแม่ไปหาผ้าไหมสีชมพูมาใส่ใส่ท่านขั้นบนนี้อันนี้เข้าวันนี้ธีมสีอะไรนะสมมติสีเหลืองเปลี่ยนผ้าไหมเป็นโทนน้ำเหลืองโทนน้ำตาลอันนี้ก็ยังไปได้เลยค่ะเทาเงินสว่างเข้าทุกผ้าถุงแบบแทบจะทุกสีจริงๆนะคะจับงานตัวนี้แต่จะยืนนิ่งๆให้ดูสีนะจะได้มีเวลาพิจารณาสีนะคะอย่างที่บอกไปอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อัดไว้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไลฟ์สดคุณแม่กอคลิปดูได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากดูสีเงินก็กอไปดูสีอื่นได้เลยค่ะอันนี้นะส้มจะยืนให้ดูสีเทาเงินสว่างนะสีเทาเงินสว่างค่ะไม่เมื่อกี้ไม่ได้หมุนให้ดูด้านหลังเนาะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะด้านข้างนะคะสวย <laughs> และก็ด้านหน้าค่ะโอเคเห็นสีเทาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูสีอื่นกันดีกว่าค่ะ เทาเงินสว่างค่ะ แต่งหน้าง่ายด้วยนะ สีนี้นะคะ สี่ร้อยสามสิบห้า ค่ะ และก็ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนูดนะคะ ไม่รู้จะนิยามสีว่ายังไงจริงๆคุณแม่แต่ว่าของจริงมันสวยมาก คือแบบว่า มันคือสีน้ำตาล มันคือเฉดน้ำตาล แต่ว่ามันไม่ได้เข้มขนาดแบบว่าเป็นแบบเออน้ำตาลแบบต้นไม้ น้ำตาลเข้มๆอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าตัวแบบมันก็ไม่ใช่สีเนื้อ มันก็ไม่ใช่สีนูดนะคะ มันเป็นเหมือนสีเนื้อเข้มๆนะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆ น้ำส้มก็เลยให้ชื่อว่าสีน้ำตาลนูด เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันนะ ว่าถ้าอยากได้ตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่ตอนนี้ คุณแม่สั่งน้ำตาลนูดนะคะ สั่งสีน้ำตาลนูดค่ะ สีนะคะตัวนี้ มันให้ความรู้สึกแบบว่าเรียบร้อยสบายตาสุขุมอ่ะเป็นคนดูเป็นคนแบบนั้นนะคะสำหรับตัวนี้สีน้ำตาลนูดค่ะ สีนี้นะคะใส่ง่ายนะคะ สีนี้ใส่ง่ายใส่แล้วดูเรียบร้อย ต้องโทนนี้เลยค่ะ โทนนี้แล้วก็น่าจะเข้าได้กับทุกเฉดผิวด้วยนะ ไม่ว่าจะบอกว่าอ่ะผิวเข้ม ผิวคล้ำนิดนึง ผิวสว่าง ผิวขาว อะไรก็แล้วแต่เฉดนี้น่าจะเข้าง่ายค่ะ แล้วก็แต่งหน้าง่าย แต่งหน้าออกมาแบบว่าโทนแบบว่าตุ่นๆนิดนึง เพราะว่าแบบว่าผู้สูงเออเราแบบว่าอายุแบบอาจจะไม่ได้แบบบางคนอาจไม่ได้ชอบแบบแดงแจ๋ๆนะ แต่งแบบนวลนัวละมุนละมุนตุ่นๆนะคะ โทนนี้เข้าแต่งหน้าง่าย แต่งแบบว่าหวานได้ทุกคนเลยนะคะสำหรับสีนี้อ่ะไม่พูดถึงเรื่องแบบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดแต่สีอย่างเดียวนะคะ จะยืนนิ่งๆให้คุณแม่พิจารณาดูสีว่าชอบสีนี้ไหมนะคะ จะพยายามยืนเฉยๆ จะได้ไม่เวียนหัวกันใช่ไหมคะนะคะ จะได้ดูว่าอ่ะชอบไหมสีน้ำตาลนูดนะคะ สีนี้นะคะอืม ตัวนี้นะคะแมทกันสมมติว่าสมมตินะใส่กางเกงไม่ได้ใส่ผ้าถุงก็ได้นะคะสมมติว่าใครอยากได้ใส่กับกางเกงอ่ะตัวนี้ใส่โทนแบบว่าโทนกางเกงครีมกางเกงขาบานนิดนึงเนาะกางเกงครีมก็เข้าค่ะแม้แบบว่าใส่แบบว่าใส่เฝ้าร้านนะสำหรับใครที่แบบว่ามีทำงานที่บ้านมีกิจการใส่เฝ้าร้านใส่กางเกงดำยังสวยเลยค่ะสีโทนนี้นะคะน้ำตาลนูดค่ะนี่นะคะยืนให้ดูนะคะจะได้ดูด้วยว่าลายเราสวยนะอ่ะสีน้ำตาลนูดค่ะ สี่ร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่กำลังใส่อยู่นี้โอ้โหถ่ายรูปขึ้นสุดๆนะคะมากี่ครั้งไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวจะเป็นการชี้นำสีหมากส่วนมากจะหมดเป็นสีแรก สีหมากนะคะก็คือสีนี้ค่ะสีสวยมากของจริงค่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับเหมือนเป็นส้มตุ่นๆอมชมพูแบบเออเป็นสีประมาณนั้นนะมันเป็นสีที่แบบสวยนะคะ สีนี้ส่วนมากผ้าจะหมดเป็นสีแรกนะคะ ถ้าคุณแม่เห็นคลิปนี้ยังไม่เคยมีสีนี้ชอบลายชอบแบบแนะนำว่ารีบโทรมาสั่งเลยนะคะ ผ้าพับหนึ่งน้ำส้มพูดจริงว่าผ้าเกาหลีผ้าแพงเนี่ยผ้าพับหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีเยอะนะคะ ผ้าแพงส่วนมากพับหนึ่งมีแค่ประมาณสิบกว่าหลาแล้วมันตัดได้ไม่กี่ตัว พูดตรงๆนะคะ ถ้าใครเห็นใครชอบนะคะ คุณแม่ค่ะอ่ะรีบทลายมาสั่งโทรมาสั่งได้เลยนะ คิวไม่ยาวคิวช่วงนี้ไม่ได้ยาวนะคะ คิวประมาณ ห้า วัน เจ็ด วันประมาณนั้นค่ะ ยังไงสอบถามคิวกันเข้ามาก่อนได้นะคะ งานทุกตัวนะคะ มีตัวพร้อมส่งตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัวที่ส้มใส่เลยจะเป็นไซส์ สามสิบแปด นะคะ มีแค่ตัวนี้พร้อมส่งนอกนั้นทุกไซส์ก็คือเป็นงานสั่งตัดสั่งผลิตรอตามคิวนะคะ งานร้านเราคิวไม่ยาวค่ะนะคะ เดี๋ยวจะยืนนิ่งๆให้คุณแม่ลองพิจารณาดูสีนะคะ สีนี้สีหมากค่ะ สีหมากใส่แล้วสวยเมื่อกี้ใส่ถ่ายรูปแล้วสีนี้โอ้โหมันสดใสจังเลยนะคะ ติดไมค์แป๊บหนึ่ง ชอบไหมคะ ตัวนี้รหัส สี่ร้อยสามสิบห้า นะคะ อันนี้แอบมาลดราคาให้เองเนาะ ตอนแรกเขาคำนวณมาให้ขายมันจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกไป ลูกไม้เกาหลีส่วนมากต้องขึ้นหลัก สองพัน กว่าค่ะคุณแม่ค่ะ ต้องขึ้น สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม ไปขนาดนั้นเลยนะคะ และงานตัวนี้ข้างในซับในอัดกาวให้ด้วย ผ้าตาข่ายใดๆคือมีทุกอย่างสเปค คือราคาเทียบเท่าเหมือนเดิมหมดเลย แต่ว่าช่วงนี้ลดราคาให้จริงๆนะคะเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะอ่ะลดมาตั้ง สองสามร้อย เลยนะคะ จากราคาปกติค่ะนะคะ ถ้าใครมี plan จะต้องออกงานแน่นอนจะต้องใช้ชอบลายชอบสีลายมาสั่งโทรมาสั่งได้เลยค่ะ สีหมากนะคะ เนี่ยจะพยายามยืนนิ่งๆให้พิจารณาว่าชอบสีไหมนะคะ สีหมากค่ะ สวยมาก แล้วลายคือชัดมากคุณแม่ค่ะนี่นะคะ สี่ร้อยสามสิบห้า ค่ะ สีตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูค่ะ ชมพูที่ต้องบอกว่าเป็นชมพูโทนแบบโทนผู้ใหญ่โทนสุภาพ โทนแพง จะไม่ใช่ชมพูหวาน ไม่ใช่ชมพูเด็กๆนะคะ ตัวนี้ของจริงสีกำลังดี ไม่อ่อนเกินไม่เข้มเกินนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความเข้มอ่อนของแต่ละสีเนี่ย ของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน น้ำส้มว่ามันพอดี บางคนอาจจะว่าอ่อนไปเข้มไปนะคะ ยังไงคุณแม่ลองลองดูได้จากหน้าจอเนาะ ทีนี้จากหน้าจอเนี่ยบางคนก็ปรับแสงหน้าจอไม่เหมือนกันอีกนะคะอ่ะอันนี้ถ้าบอกว่ามันอมส้ม น้ำส้มจะบอกตรงๆว่ามันอมส้มนะ ถ้ามันอมม่วง น้ำส้มก็จะบอกว่ามันอมม่วง แต่อันนี้เป็นชมพูกลางๆค่ะ ชมพูกลางๆค่ะ สีกำลังสวยกำลังดีเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะยืนให้ดูสีนะคะ อ่า สีนะคะ ตัวนี้ ชอบไหมนะคะ สีนี้สีชมพู ชมพูที่แท้จริง ชมพูที่ถูกต้องเลยนะคะ ตัวนี้ใส่กำลังดีค่ะ ไม่ได้ดูอ่อนเกินแน่นอนนะ แล้วก็ไม่ได้เข้มเกินจนคนแบบว่าคนผิวเข้มใส่ไม่ได้นะ อันนี้ใส่ได้ทุกเฉดผิวเลยค่ะสำหรับชมพูนี้นะคะ ไปออกงานแต่งกำลังดีเลยนะคะ แมทผ้าถุงง่ายด้วย เพราะว่าสีเขาอ่ะมันไม่ได้แบบไปทางส้มหรือไปทางม่วงมากเกินไปนะคะ ตัวนี้ชมพูกลางๆค่ะ ทีนี้นะคะ สี่สามห้า เรามี ห้า สีน้ำส้มใส่ให้ดูครบแล้วนะ สีแรกสีแปลกสุดๆนั่นก็คือสีเขียว turquoise นะคะ คุณแม่สั่งเขียวอย่างเดียวก็ได้ เขียวตัวนั้นค่ะ ลองย้อนคลิปกลับไปดูเนาะ หรือเราดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยนะคะ เขียวเขาจะคล้ายๆกับเขียวน้ำทะเลอะประมาณนั้นนะ มันจะอมฟ้าค่ะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นเขียวใบไม้ขนาดนั้นนะ และสีที่สองจะเป็นสีเทาเงินสว่างไม่ใช่ขาวนะคะ เป็นเทาเงินแบบสว่างมากๆเลยนะคะ สีน้ำตาลนูดค่ะ แล้วก็สีหมาก สีขายดีค่ะ แล้วก็สีนี้สีชมพูค่ะ ไซส์ สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ ราคาแบบว่าถูกมากๆช่วงนี้ ช่วงนี้มันเงียบ พูดตรงๆมาอ้อนแล้วนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้า สี่สิบหก สี่สิบแปด ขึ้นไป บวกค่าผ้าเพิ่มคือเล็กน้อย สอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไซส์พิเศษสั่งตัดตามไซส์คุณแม่เนี่ย ของไม่มีปลายทาง เป็นโอนชำระเต็มจำนวนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครมีปัญหาแบบว่าแม่มีต้นแขนใหญ่ มีตรงรักแร้นะคะ หรือว่ามีพุงเยอะอะไรเนี่ย คือแจ้งได้งานเราเป็นงานผลิตให้ตามคิว ตามออเดอร์ของคุณแม่แจ้งได้เลย ว่ากังวลส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะ แจ้งได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องสัดส่วนเนี่ย ก็คือแนะนำเป็นไซส์กลางๆอกจริงเท่าไหร่บวกสองนิ้วเป็นไซส์เสื้อกำลังดีกำลังสวยเลยค่ะ เวลาถ้าใครไม่เคยสั่งเนาะ แล้วก็เวลาวัดไซส์มาให้ค่ะ ขอเป็นอกจริง เป็นเอว เป็นสะโพก ไม่ต้องเผื่อ เดี๋ยวเรามาเผื่อให้เอง ไม่ต้องเผื่อนะคะ แจ้งอกจริง เอวจริง สะโพกจริงก็ได้ หน่วยเป็นนิ้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวช่างเผื่อให้เองนะคะ โอเค ยังไงเวลาสั่งก็สอบถามคิว สอบถามไซส์กับคนรับงานก่อนได้เลยค่ะ ก็รหัส สี่สามห้า นะคะ งานผ้าบุหงาเกาหลีค่ะ งานตัวนี้มีเลื่อมนะ มีเลื่อมวิ้งวิ้งทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็สอดดิ้นเงินเมทัลลิกด้วย ออกงานรับรองว่าเด่น ดูดี ดูแพงมาก คือถ้าขายมีหน้าร้านนะ วัดคิวตัดนะ สามสี่ พันได้อยู่แล้วนะคะ งานผ้าเกาหลีขนาดนี้ ซับในอัดกาว ด้านในมีผ้าตะข่ายให้ด้วยนะคะ อันนี้ขายถูกมาก คุณแม่ พันเก้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ